ชีวิตนอกสนามของลีโอเนล เมสซี่ ลีโอเนล เมสซี่ชอบเล่นใหญ่ในเรื่องของรถยนต์ เคยลือกันว่าเขาประมูลซื้อเฟอร์รารี่ที่ได้ชื่อว่าแพงที่สุดในโลกที่ราคาราวๆ 37 ล้านดอลลาร์ แต่ภายหลังเขาออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าว ทว่ารถแต่ละคันในคอลเลกชันของเขาก็ไม่ใช่ย่อยๆเลย ไม่ว่าจะเป็น Ferrari F430 Spider Mercedes-Benz SLS AMG Maserati Gran Turismo MC Stradale Mini Cooper และ Audi อีก 3 คัน ขณะในสถานที่ที่รถเร็วๆ ยังไปไม่ทันใจ ลีโอก็มี Gulfstream V ปี 2004 ราคา 15 ล้านดอลลาร์ ไว้พาภรรยาอันโตเนล่ากับลูกๆ ทิอาโก ซีโร่ และมาเตโอ ไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของเขามีหมายเลข 10 ของลีโอที่ส่วนหาง อีกด้านเป็นชื่อภรรยา และบันไดทางขึ้นมีชื่อของลูกๆสลักเอาไว้ ภายในมีเครื่องครัวเล็กๆ 2 ห้อง ห้องน้ำ 2 ห้อง และบรรทุกผู้โดยสารได้ถึง 16 คน ลีโอเนล เมสซี่ยังลงทุนในกิจการโรงแรมระดับพรีเมียมหลายแห่ง และยังมีหุ้นในโรงแรมในอิบิซาและมายอร์กา รวมทั้งสกีรีสอร์ทในแอนดอร์รา